ลองไปดูที่จดหมายดิว่ามันจะมีใครส่งอะไรมาหรือเปล่า ฮึมฮึมฮึม เบอร์ เอ้ย เอ้ย ใครเทรดมาวะ โย มีอะไรนี่ ฮะ เอ้ย อยู่นี่นี่เอง เทรดมาทำไม โอเคเงียบไปตอบอะไรเลย คือถ้ามีคนส่งมาผมจะ เอ่อ เอาง่ายๆ ขอให้คลิปนี้ดังก็พอละ เขาจะส่งกอตลี่ อูดกอตลี่ไป เดี๋ยวเข้าไปที่ตลาดเดี๋ยวไปซื้อเตรียมไว้ก่อน เผื่อจะมีผู้โชคดีมา โอ้ย มา โอ้ my god สภาพ อโย โอ้โห ค้าง เอ้ย มีปัญหามากเลย เล่นในโทรศัพท์ แบตก็น้อย โอเค เรามาดูซิ ว่าจะซื้ออะไรให้ท่านผู้ชมได้บ้าง อืม โอ้ ซานต้าก็แพง โอ้โห ออสการียังแพงเลย อันนี้ก็น่าจะใช้ได้ แต่ก็ ราคาจริงอยู่ที่สองพันเอง โอ้ย โอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวตัดภาพไปเซิร์ฟอื่นก่อน รอแป๊บหนึ่ง เออ เข้ามาถึงเซิร์ฟใหม่แล้ว โอ้ย โอ้ เออ พวกเราต้องไป เฮ้ย มีคนเปิดกล่อง ขอให้ได้ hyper นะเพื่อน โอ้โห เกลือท่านผู้ชม toxic มีอะไรจะถูกๆน่าสนใจบ้าง เฮ้ย ทำไมมันพันเก้า เซิร์ฟที่แล้ว เอ้ย อันนี้ อันนี้ อันนี้แจกอะ โอ้โห โคตรดีอะ เฮ้ย พันแปดหกสิบเอง yes yes พันแปดหกสิบไปนะคะ เราได้โอ๊ตก็รีบมาแล้วแต่ต้องหารางวัลอื่นด้วย เอ้ย อันนี้ก็น่าสนใจนะเนี่ยรางวัลอะ โอ เค แล้วใครจะเป็นผู้โชคดีที่จะได้เจ้าโอ๊ตกอตลี่นี่ไปอัปเดตให้ซีนีมา โอ้ ทรงนี้ต้องฟาร์มเจมอีกแล้วอีกเยอะเลย ถ้าจะ หาอะไรคุ้มๆอันนี้อันนี้อันนี้ อีกประมาณหลายปีเลย พันแปดแปดสิบเหรอ แปดเจ็ด ไม่มีไม่มีเกมแล้วจบ เอ้ยต่อรางวัลต่อไปไม่รู้จะเป็นอะไรนะ ก็น่าจะแค่นี้แหละอืมก็โอ๊ตก็เรีย ถ้าส่งมาเยอะๆยิ่งดีเลย จบ